นะขนาด ขี้เหล้ายังสำเร็จพระโสดาบันได้เลยเพราะมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้า พระธรรมในพระรัตนตรัย มีความเคารพในนับถือในพระพุทธเจ้า นะขอถึงไตรสรณคมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์พระสงฆ์เนี่ย มานานแล้วแต่ตัวเองก็ยังเลิกเหล้าไม่ได้แต่ก่อนตายนั้น จิตใจสมาทานศีล นะ แล้วก็จิตใจที่มั่นคงในพระพุทธเจ้ามีศรัทธาโดยการเป็นส่วนบุคคลอยู่ แล้วก็มีศรัทธาแล้วก็มี สมาทาน ในพระรัตนตรัยมานาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนตายสมาทาน <laughs> จิตใจสมาทานศีลในศีลห้าได้ทันก็เลยได้เป็นพระโสดาบัน เพราะฉะนั้นคนขี้เหล้าเมายายังเป็นพระโสดาบันได้เลยขี้เหล้าเมายาชื่อเสียงเสียคนรู้กันทั่วเมืองเลยกษัตริย์ พระองค์นี้เนี่ย บอกโอ้ ถ้า กษัตริย์องค์นี้สำเร็จพระโสดาบันได้นะคนทั่วทั้งเมืองนะมันก็สำเร็จกันไปหมดแล้ว พระพุทธเจ้าต้องอธิบายให้ฟัง ว่า เขามีศรัทธาอยู่แล้ว ในตัวตถาคตเนี่ย เขาขอถึงเป็น พระรัตนตรัยเนี่ยเป็นสรณะ มานานแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้ายังพยากรณ์เนี่ยแม้กระทั่งต้นสาระเนี่ยถ้ามันฟังความรู้อันไหนเป็นสุภาษิตเป็นทุพภาษิตเนี่ย นะ พระพุทธองค์ก็จะคงพยากรณ์ต้นสาระนี่เป็นพระโสดาบันได้เหมือนกัน แต่เสียดายที่ต้นสาระมันเป็นแค่ต้นไม้ นะมันไม่มีพวกจิตวิญญาณไม่มีพวก อะไรแต่มีอะไรต่างๆเหมือนมนุษย์เรา นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนตายมันอยู่ที่ก่อนตายแล้วก็ไอ้สิ่งที่เขาทำมานานด้วยการศรัทธา นะในตถาคตมีมานานแล้วเพราะฉะนั้นก่อนตายเนี่ยไอ้จิตมันสมาทานได้ทันก็เลยได้เป็นโสดาบันมี สิทธิ์ที่จะตรัสรู้ในภายหน้า